เนาะ เวลาเวลาเวลาเราใส่ลูกเนี่ยครับ ก็คือเราใส่อย่างนี้ แล้วก็พาดตรงตรงนี้นะครับ นะ อ่า เราพาดเนาะเราพาดมันไว้ แล้วก็แล้วก็เราล็อก เราล็อกให้มันเข้าแก๊ก
เซตที่ห้า
เนี่ยนะครับ มันอย่างนี้
A B
แดงมันจะอยู่ด้านนอก แล้วก็พอเวลายิงก็คือจับอย่างนี้ นี่นะครับ เวลายิงคือจับอย่างนี้ ก็คือสองนิ้วอยู่ล่าง หนึ่งนิ้วชี้อยู่บนนะครับ เวลาดึงก็คือก็ดึงอย่างนี้ครับ
ใครจะพาลูกไปสมัครเรียนสมัครอะไรได้นะสมัครเป็นสมาชิก
ตั้งแนวข้อศอกเหมือน ปกติเนาะ แล้วก็ดึง ดึงเข้าหาแก้มแล้วก็ปล่อย
ชมรมยิงธนู
ดึงเข้าหาแก้มพอนิ้วแตะตรงปลายปากปุ๊บแล้วก็ปล่อย แค่นั้น เวลาเก็บ เวลาเก็บคือ ดัน ดัน ดันก่อน แล้วก็ดึง มันจะลื่นหน่อยนะ แต่เวลาดึงอ่ะต้องระวังอย่าให้มีคนอยู่ข้างหลัง มันจะอันตรายนะครับ
แว่นตาถอดก่อนได้ไหม
อ่ะไม่ได้เท่เท่
บางจับแต่ปัจเจก
เออบางจับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ นี่นี่
C
นี่สองนิ้วล่างหนึ่งนิ้วบน
C D
อ่าสองนิ้วล่างหนึ่งนิ้วบน อันนี้นิ้วนิ้วนิ้วโป้งไม่ต้อง ดึงแค่ ดึงแค่ตรงนี้หนึ่งข้อหนึ่งข้อ
อ่านึกถึงหน้าเมียไว้
อ่า โอเคดึงอีก ดึงอีก ไปที่ปลายปากเลยดึงอีก
ดึงให้สุดเลย
ถึงแก้มถึงแก้มถึงแก้ม
อย่าสั่นเลย
อ่า
อ๋อ
ดีดปากเลยใช่ไหมดีดปาก เพราะว่าเมื่อกี้คือเราอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วคือมันต้องมาอย่างนี้ มันก็คือไปอย่างนี้ใช่ไหม
เอาใครจะลองอีก
แล้วก็ไปนี้แบบปากนี้
อ๋อ
อ่า คือมานี้
ย้ายปากอยู่ตรงอ่ะ
นะ
อ๋อ
โอเค เส้นยิงเดียวกัน เพราะว่าถ้าสังเกตนี่คือเส้นยิงเหมือนกัน ฉะนั้นต่อให้เราซ้อมหรือแข่งถ้าอยู่ในเส้นยิงเดียวกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำตามกติกาของการแข่งขัน แล้วพอยิงเสร็จ พอเขายิงเสร็จปุ๊บเก็บลูก นั่นหมายถึงว่าต่อให้เรายังไม่ยิง หรือว่าลูกยังมีอยู่ใน quiver หรือว่าในซองธนู เราต้องหยุดแล้วก็เข้าไปเก็บลูกพร้อมกับการแข่งขัน ใช้เวลาเดียวกันกับการแข่งขัน ถ้าอยู่ในลายนี้นะ แต่ถ้ามาแยกสนาม
นักกีฬาเก็บลูกครับ
ก็ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้คือเก็บลูกครับ ห้ามยิง เราต้องรอ
ไม่ไม่มีลูกแล้ว
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยู่ในลายเดียวกัน ทีนี้คือถ้าเกิดเรายิงเกิดมันอุบิเหตุหรือว่าลูกมันเลี้ยวออกอะไรอย่างเงี้ย
เฉียวไปนู้น
อ่า มันก็จะไปโดนกับนี่ได้
ผ่านไปแล้วนะครับครึ่งสกอร์นะครับ
คือธนูที่มี
จะยิงที่ร่ม
rest นะครับ ก็คือมี
นะครับ
ธนูเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ
ถึงเราจะยิงที่ร่มก็
ก็คือแบบที่เราเรียกว่าธนูโบราณ
อากาศค่อนข้างอบอ้าวนะครับ
ก็คือไม่มีแบบนี้ไม่มีไม่มีที่วางลูก
ดังนั้นหาน้ำดื่ม จิบจิบดูบ้างนะครับ
เราจะวางลูกอยู่บนนิ้วมือไอ้บนบนฝ่ามือตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ธนูธนูที่แบบนี้ก็คือเป็นพวกธนูประเภท modern modern เนี่ยมันก็จะแยกอีกเป็นอันนี้คือ barebow
บรรยากาศการยิงในสวนยางของเราก็
compound recurve เหมือนที่เราดูในกีฬาซีเกมโอลิมปิกอะไรเงี้ย
ได้บรรยากาศอีกแบบนะครับในความร่มรื่น
ก็อันนั้นก็คือเป็นประเภท modern
ร่มรื่นร่มร่มรื่นนะครับ
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคันธนูฝึกหัด
ได้ความร่มรื่นนะครับอ่า
เอ่อถ้าแบบดีหน่อยมันก็จะอยู่ที่ชุดหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆชุดหนึ่งห้าพัน
นะครับเผลอๆ เผลอๆบางท่านนะครับ หรือบางโรงเรียนเนี่ยก็มีการซ้อมอยู่ในสภาพบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ในง่ายๆเลยชุดหนึ่งห้าพันเพราะว่าชุดหนึ่งมีอะไร มีคัน
น่าจะได้เปรียบนะครับคิดว่าน่าจะได้เปรียบ
มีลูก มีคันมีลูกมีอุปกรณ์ มีซองใส่อะไรเงี้ยครับ
นะครับ ก็เหมือนการยิงหลังบ้าน
มีเขาเรียกว่า
นะครับ หรือเหมือนยิงในสวนยางของตัวเองนะครับ
ดึงสามนิ้ว อะไรเงี้ยครับมันจะมีครบของมันคือหนึ่งชุดคือประมาณห้าพันบาท
โอเคนะครับก็ซึมซับนะครับนี่เป็น
แต่ว่าถามว่ามีถูกกว่านั้นไหมมี
การออกแบบ
ก็แล้วแต่ประเภท
นะครับเป็นออกแบบการเป็นการออกแบบที่ลงตัวนะครับ
แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้ออ่ะแล้วแต่ยี่ห้อเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น
เวลายืนคือเราจะยืนอย่างนี้ยืนครอบเส้น
เดินเนี่ย
ยืนครอบเส้นลากก่อน
น่าจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ
อ่า อ่าบัตเตอร์
เพราะงั้น เรายังวันนี้เรามีทั้ง
ไหล่
รถเอ
หัวไหล่
ทีวี นะครับ
หัวไหล่จะอยู่ไปจะหันไปหาเป้า
เรามีทั้งรถเอ ทีวี
ไหล่ไปหาเป้า
รถวิบากต่างๆนะครับก็คิดว่า
ตรงตรงตรงอ่าอย่างนี้แนวนี้
ถ้าเราจัดการแข่งขันแบบ
อย่ายกไหล่ดู
field archery แบบเดินไปรอบค่ายลูกเสือนะครับ
อ่า อย่ายกสูงแบบนี้อ่าประมาณนี้
ยิงไปตามฐานต่างๆก็น่าจะน่าสนใจเหมือนกัน
ก่อนก่อนก่อน
นะครับเดี๋ยว
ยกคันธนูยกมือซ้ายยกเท้าไว้ก่อนมือแตะเชือกอย่าเพิ่งดึงนะมือแตะเชือก โอเคอ่ะ สูดลมหายใจเข้าฮึบพร้อมกับดึง ยีดิบดิบิมุโลโอเคปล่อย อ่า ยายายาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะลูกอีกอ่ะ
สีแดงผิดก็สีฟ้า
Dah masalah yang masalah tu. Ah kiau ya.
Apa lebih?
Tak kena mata pun. ไม่แต่ไม่ตา
Betul betul หน้าตรงเลยเนี่ยเหมือนลมอารมณ์ปกติสักสักกลางข้างหลังเอาแบบยืนยืน
Kita rasa pedih.
A B
Dia tarik pun lepas udah. Tarik penting lu.
เล็งไงเล็งก่อนเลย
ถ้ายิงงี้ดีดปากตัวเองเลย
อ๋อ
Ha, macam mana bang? Biasa lagi dah.
ไม่ต้องเออตัว
ต้องเอียงเยอะ
คือปกติเวลาเราดึงใช่ไหมเวลาเราดึงปุ๊บอะก็คืออันเนี้ยมันจะเข้ามาหาแก้มเลย เราไม่ต้องหนีเพราะฉะนั้นคือเวลาดึงก็คือเห็นไหม อย่าอย่ามาดี Kalau duduk gini, kalau
Ada pasti juga bubuh
ya siku
โอ้ไม่
siku อันนี้คือหลักฐานนะครับนี่คือหลักฐาน นี่คือหลักฐานว่าผ่านการซ้อมยิงธนูมาแล้ว ซุปเปอร์ซุปเปอร์เด็กแว้นเนี่ย
แผล
การทักดู อ่า
เชิญนักกีฬาเก็บลูกครับ
นะเวลาดึงนะ
อ่า
อ่าสังเกตเวลาดึงนะศอกตั้งอ่า ศอกแนวตั้งแล้วก็ดึง
อ่า
เห็นไหมมันจะเข้ามาพอดีเนี่ยเวลาตั้งศอกแนวตั้งใช่ไหมเราจะดึงแบบนี้มากินนี่ gini
อีกเรื่องที่ต้องระวังนะครับเวลาเดินนะครับ
sama เห็นไหม
โรคเท้าแพลงเนี่ยเกิดจะมีก้อนหินที่ก็เอาไว้ใช้ ปรุงอาหารนะครับในในค่ายลูกเสือนะครับเพราะงั้นก็ระมัดระวังนะครับอาจจะไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งเราเดินแล้วก็ระมัดระวังพื้นที่เราเหยียบด้วย
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิง
นะครับ ส่วนของ เอ่อของอันตรายเป็นพื้นที่ธรรมชาติอยู่นะครับไม่มีสารเคมีปนเปื้อนเข้ามาหรือว่าของแปลกปลอมนะครับ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนครับ
ยกศอกก่อนอย่าเพิ่งดึงนะ
ทุกท่านคงเห็นเงินก้อนที่อยู่ ที่อยู่ในแต่ละต้น
Kalau gini deh, yang kena cowok.
แนวแนวต้นยางครับทุกท่านคงเห็นเงินก้อนแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าเอาเก็บในกระเป๋ากางเกงนะครับ
อย่ายกไหล่ Kalau gini คือยกไหล่ ล็อกสายแล้วที่เหลืออย่าเพิ่งดึง
เซตที่เจ็ด
ยก
A B
อ่า gitu ปึ๊บโอเคอ่ะดึง Sampai bibir mulut.
อ๋อแต่ก็ตีโอยะ
โอเค
ทำไมมือสั่นจังอ่ะอย่าสั่นอย่าสั่น ไม่ยิ่งเล็งนานยิ่ง
โอ้ยได้เยอะกว่าเพื่อนเรา
ฟังโค้ชไง
เออได้สิบแต้มอยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Eh, dia mau ingat muka biar.
ก็ไม่นิ่ง เล็งหน้าเมียไว้
Kita nak link ni.
Link tu masing-masing link kita nak yak kena kat ya kita lakon ha.
Ini mata tak depan tu.
อ๋อแบบtu apa
Muka bini ni.
Puluh puluh.
Lik muka bini lik. Lik.
อ๋อตายแน่เมียมึง
C D